จะเล่าให้ฟังว่าแล้วมันทำอะไรได้ แล้วซื้อมาเพื่อ สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว ในฐานะที่เป็น รีวิวเวอร์นะครับ จากการที่เราชอบซื้อชอบลองเนี่ย เราก็จะซื้อของบ่อย ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป อยากได้อันใหม่ เราก็จะเอาอันเก่าเราไปขายครับ มันจะมีสิ่งของอยู่หมวดหมู่หนึ่งในฐานะที่เราเป็นพวกผู้บริโภคเนาะ คือประเภทที่ ซื้อมา อยากใช้อยากได้อยากลองอยากเล่นมากเลยครับ แต่พอซื้อมาแล้ว มันไม่ได้ใช้เลย จนกระทั่งจะต้องปล่อยออกไป วันนี้ ผมมีสิ่งหนึ่งครับ ที่เข้ากับหมวดหมู่นั้นก็คือตัวนี้ Teenage Engineering OP-Z ครับ ซื้อมาครบชุดเลยนะ ซื้อมานานมากแล้วด้วย สั่งกระเป๋ามาจากต่างประเทศด้วย แล้วเอามาใช้ประดับประดาหน้าจอเวลาเรารีวิว จนมีคนบอกว่าแบบโอ้ อยากเห็นรีวิวตัวนี้จัง เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอเราเล่นเป็นนะครับ เราก็จะรีวิวมัน แต่ว่า วันนี้มันทำให้ผมค้นพบอะไรอย่างหนึ่งแล้ว แต่เอามาให้ดูกันก่อนครับ หน้าตามันจะคล้ายกับรีโมททีวีมากเลย ขนาดใกล้เคียงกันมากเล็กมาก วัสดุเอาจริงๆ แท้จริงแล้วเนี่ย ตอนแรกผมดูในรีวิวแต่ละอันเนี่ยครับ ตัว OP-Z เนี่ย วัสดุตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่พลาสติกธรรมดา แต่พอผมได้จับของจริงอะ วัสดุเนื้อพลาสติกเขาไม่ธรรมดานะครับ เป็นพลาสติกที่ ดูแล้วเป็นพลาสติกแบบพิเศษอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอะไรยังไง มันจะมีลายๆของเขานิดนึงอะแล้วก็มีความหนาแน่นหนักแน่นดีมาก คือทำออกมาดีมาก Teenage Engineering เนี่ยเราจะรู้กันดีว่าอุปกรณ์เขาราคาสูงมากครับ ตัวนี้เนี่ยราคาผมตอนนั้นประมาณ 16,000 มั้ง คลิปนี้ไม่มีเล่นให้ดูนะ ผมขี้เกียจต่อออกลำโพง ซึ่งอุปกรณ์ผมมีครบแล้วแหละ Audio Interface ซื้อมาก็เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าแล้วมันทำอะไรได้ แล้วซื้อมาเพื่อ มันเป็นเครื่องทำเพลงครับ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เรียกว่า synthesizer มันมีเครื่องดนตรี มี drum machine มีกลอง เราจะเห็นว่าข้างบนนี้เป็นหมวดหมู่ แถวนี้จะเรียกเป็นตัวเลือกหมวดหมู่ครับ และอันนี้มันไม่ต้องใช้คอมก็ได้นะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย แต่ต่อหน้าจอ iPad ได้ แล้วเขาก็จะมี ต่อผ่านบลูทูธเขาก็จะมีสกรีนโชว์ให้เราเห็นว่าอะไรทำยังไง หมวดไหนเป็นยังไงนะครับ เล่าสั้นๆแล้วกัน เวลาเพลงหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีกลอง มี track ของกลอง มี track ของ เบสมี track ของ synthesizer มี track ของ lead synthesizer ก็พวกเสียงสังเคราะห์ต่างๆ อาจจะเป็นเสียงโดรนหมายถึงแบบเสียงยาวๆ หึ่งๆ ผมหาเพลงมาใส่ประกอบให้แล้วกัน ตอนนี้เป็นสมาชิก Epidemic แล้ว ใส่เพลงได้ มีเพลงแล้ว ถูกลิขสิทธิ์ เสียงเบสเรารู้กันอยู่แล้ว เสียงกลองก็จะเป็นแบบ percussion ต่างๆ เลือกได้หลายแบบเต็มไปหมดเลยครับ พอเลือกตรงนี้เสร็จตรงนี้ไว้เลือก pattern แล้วคีย์พวกนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีคีย์ดำข้างล่างมันจะเป็นเหมือนเปียโน คีย์ตรงนี้จะเป็นเหมือนเปียโน เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถกดแล้วก็เลือกได้ ตรงนี้เป็นการปรับค่าต่างๆครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าใน synthesizer มันจะมีอะไรอะ oscillator เป็นแบบไว้ปรับอะไรวะ sustain เป็นปรับกราฟเลยอะ sustain release decay อะไรพวกเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นความรู้อันน้อยนิดมากครับ ผมแค่ชอบและสนใจ เราก็เลยไปศึกษามาบ้าง มันก็มีคลิปสอนของต่างประเทศนะครับ ใน YouTube เนี่ยตรงนี้ก็มีปุ่มนั่นนี่นู่นได้หมด ในนี้ก็เปิดออกมาได้ แล้วก็ใส่อะไรได้เต็มไปหมดเลย มีไมค์ด้วยบันทึกเสียงได้ครับ เพื่อเอาเสียงเราเข้าไปแล้วก็แบ่งปรุง
Hello world, I'm Tobias from Teenage Engineering, and this is OP-Z.
คือเอกอุมาก ทำอะไรได้หลายอย่างจริงๆ ถ้าเราใช้คล่องและเราใช้เป็น ผมเนี่ย ลองทำแค่นิดเดียว เพราะว่าสิ่งนี้มันต้องใช้บ่อยๆ แรกๆอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะกลไกมันยังไง แต่ถ้าเราเข้าใจเขาแล้วอะมันเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้มัน มันมีลำโพงในตัวด้วยผมลองเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้เป็นวอลลุ่มเนี่ยแล้วเขาก็จะมีไฟเพื่อจะบอก อันนี้คือ sequence ที่ผมพอจะทำไว้บ้างแล้วตอนที่ลองทำนะครับ แต่ลำโพงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันก็จะมีโหมดที่ไว้ให้เล่น perform คือมันดี มันเพลินเลยแหละ แค่ผมลองเล่นให้ดูตรงเมื่อกี้ มันก็เพลินเลย แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ครับ มันอยู่กับเรามาเกือบปีได้แล้วมั้ง แล้ว มันกลายเป็นวางนอนซะมากกว่า แล้วตอนนี้กำลังหาทุนไปลงกับกล้อง GR4 ที่จองไว้ วันนี้ที่เอามารีวิวก็คือจะเอาไปส่งเขาแล้วครับ มีคนติดต่อขอซื้อมาแล้ว จะเอาไปส่งเขา ก็เลยเอามาคอนเทนต์ซะหน่อยมาเล่าให้ฟังซะหน่อยครับ ผมแนะนำเลยนะ จริงๆแล้วอะผมแนะนำคนที่อยากลองคนที่ชอบเนี่ย ให้ลองเล่น ให้ลองเลยครับ คือ มันมีคลิปสอนเต็มไปหมดเลยนะ ไปลอง search ดูได้ OP-Z Tutorial เนี่ย อย่างหนึ่งเวลาเราอยากได้อะไรอะ เรารู้สึกว่าเราอยากลอง เราอยากเล่นนะครับ มันก็ต้องแบบนี้แหละ มันต้องลอง มันต้องเล่น ความอยากมันคือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาจากสมองเราเป็นความต้องการของเราถูกไหมครับ แต่พอเวลาเราได้ลงมือกระทำอ่ะ มันคือเอาสิ่งที่เราคิดอ่ะ มาทำให้มันเกิดขึ้นจริง ในโลกแห่งความเป็นจริง จับต้องได้เนี่ย ผมก็จับต้องได้ ผมดูมาตั้งนาน โห ตอนนั้นอยากได้มาก แล้วก็ซื้อมันมาจนได้ แต่พอมันมาอยู่กับความเป็นจริงแล้วครับ เราก็ต้องเรียนรู้จากมัน แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็คงต้องยอมรับมันว่า อ๋อ สิ่งนี้เป็นแบบนี้สำหรับเรา อ๋อ เรามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ซึ่งสำหรับผมเองอ่ะ ผมสนใจเรื่องดนตรี แต่ผมเป็นพวกคนเสพ ผมไม่ใช่คนสร้าง ผมชอบฟังเพลง ผมฟังเพลงเป็น ผมเปิดเพลงได้ ผมเอาเพลงมาต่อกันเป็นดีเจเป็นอะไรเงี้ย เรานั้นคือ skill เรา แต่พอสร้างเพลงอ่ะ มันเป็นอีกโลกหนึ่ง เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ไม่ได้บอกว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้แต่เราต้องใช้เวลาแล้วเข้าไปอยู่กับมัน เวลาเรามี passion เกี่ยวกับอะไรอะครับ มันคือเอาตัวเราเข้าไปข้างในนั้น แต่เผอิญว่า เรามีความสนใจหลากหลายครับ เราชอบฟังเพลง เราชอบถ่ายภาพ เราชอบใช้ชีวิต สิ่งเนี้ยมันเลยทำให้เรารู้ว่ามันคงเป็น priority หลังๆ ที่เราอยากทำแหละ แต่เราคง มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกก่อน เพราะเวลาที่ผมใช้ผมเอาไปใช้กับการที่เนี่ยทำคลิปเนี่ยผมชอบ หรือการถ่ายภาพกล้องเอาเงินไปลงกับกล้อง เปลี่ยนกล้องไปมา มีกล้องวิดีโอตัวนึง มีกล้องถ่ายภาพตัวนึง อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ และในความเป็นจริงเราก็คงต้องทำมาหากิน ต้องใช้ชีวิตทำอย่างอื่น ดูแลครอบครัว ออกกำลังกายดูแลตัวเอง ทำอะไรก็ได้ที่เรามองว่ามันมีความหมายสำหรับเรา เราก็จะได้เจอสิ่งนั้นครับ เมื่อเราได้รู้ได้ลองได้เรียน การดูรีวิวก็เป็นการหาข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการไปบิวเราอะ ไปแบบเหมือนเป็นการ confirm อะพวกดู YouTube เยอะๆเนี่ย ลองดูเลยอะไปดู history ที่คุณดูอะ อะไรก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ไหนก็แล้วแต่ที่คุณดูเยอะๆอะนั่นน่ะคือสิ่งที่คุณสนใจ แล้วมันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อคุณซื้อมันมาลองแล้วได้ใช้กับมือเอง ขอให้ลองครับ เราจะได้เลือกเป็น วันนี้ผมมาแชร์เท่านี้กับ อุปกรณ์ที่ เราชอบเราอยาก แต่ มันก็ต้องเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่อะเนาะมันเหมือน รักมากแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้อะ คุณมี อะไรมีของอะไรที่เข้าสู่ในหมวดหมู่นี้อะครับของนะผมไม่ได้พูดถึงแฟนเก่า มาแชร์มาบอก มาคอมเมนต์คุยกันได้ครับกับต้องซ่ารีวิว พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ